แกงหน่อไม้ส้ม คราวนี้ก็จะรอแต่ไส้กรอกแดงสุกกรอบ แล้วค่อยมาชิมรสนำกันเนาะจ้ะ
สวัสดีครับ กับผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดียามเที่ยงจ้ะพี่น้อง
ตกเมิดมื้อเมิดคืนอีกแล้วมื้อนี้
ไปไสบ่ได้อีก
ไปไสบ่ได้
ตื่นมา โอ้ ทั้งคืนเมื่อคืนเนี่ยเนาะบ่าวเคน หนักแน่ ค่อยแน่ สลับกันไป แต่บ่ถึงกับน้ำหลาย ไปยามโต่งบ่ได้ แต่ว่ามันตกแบบรินๆ พี่น้องนี่
ตกตั้งแต่เมื่อคืน แม่น จนเช้าเลย จนสาย จนไปไหนบ่ได้ ก็เลย
ตอนแรกว่าเฮาสิไปให้หาหน่อไม้เนาะ แม่น เมื่อวานเฮาไปเซอร์เวย์แล้ว มันยังมีให้พอได้หาอยู่ ก็กะว่ามื้อนี้สิไป แต่ตกตั้งแต่เมื่อคืนนี่ยังบ่หยุดเลย ก็เลยฝนตกก็บ่อยากออกไปไส แต่ย้านเป็นหวัดเป็นไอ ไข้หวัดระบาดอยู่ช่วงนี้
หวัดใหญ่ระบาด
บ่าวเคนได้หยังนะ
ตามกระแส
เมนูตามกระแส
เมนูตามกระแส ไส้กรอกแดงทอดกรอบ
บ่าวเคนมาก็เอิ้นว่าหยังนะ มาบั้งบ่ เพิ่นเอิ้นเนาะ บั้งนี่ มื้อนี้วันเสาร์เด้อพี่น้อง น้องอันดาก็ไปเรียนคือเก่า ก่อนหน้ากินไข่เจียวไปเลยลูกก็บ่ได้อยู่กินนำซ้ำ บ่เป็นหยัง ทอดรอตอนแลงก็ได้
แม่น เดี๋ยวทอดอีก เอาทอดให้ทำกินก่อน
แม่น กับอีกหนึ่งเมนูพุ้น เดี๋ยวสาวติ๊กพาไปเบิ่ง อีกหนึ่งเมนูที่สาวติ๊กสิเฮ็ด สาวติ๊กสิแกงหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดองที่เฮาเฮ็ดไว้นี่แหละจ้ะ นี่เด้อ คันอันนี้ชุดแรกๆ โห ที่สาวติ๊กเฮ็ดไว้ ช่วงไปหาหน่อไม้แรกๆ โห เริ่มเป็นหน่อสูง สาวติ๊กก็สับไว้ ติ๊กเฮ็ดไว้หลายอยู่ แต่เอาเฮ็ดไว้กินเด้อจ้ะ ขวดแบบซีลอย่างดีเด้อ เฮ็ดกินก็ได้ บ่ได้ว่าใส่ขวดไอ้นี่ดอก ก็แล้วแต่จังหวะ พอดีขวดนี้มัน สาวติ๊กเคยสั่งมาไว้แต่ปีที่แล้ว มันยังอยู่นี่ นี่ยังบ่ได้เปิดเด้อนี่ แต่ถ้าขวดอันนี้เบิด สาวติ๊กก็ใส่ขวดน้ำที่เฮากินทั่วไปนี่แหละจ้ะ ล้างทำความสะอาดก็เอามาใส่ได้คือเก่า ติ๊กสิแกงหน่อไม้ส้มใส่เห็ดเผาะ นี่ เห็ดเผาะที่เฮาเก็บแต่นานเลยนี่ แข็งโป๊กอยู่นี่ นี่จ้ะ เป็นหน่วยๆ สาวติ๊กสิเฮ็ดลวกหรือนึ่ง แล้วก็เฮ็ดถุงพอดีแกง พอดีแกงไว้ นี่เด้ เดี๋ยวสาวติ๊กเอาไปเทน้ำเลย เทน้ำส้มเพิ่นออกแล้วก็ล้าง แล้วค่อยเอามาแกงจ้ะ ติ๊กเตรียมเครื่อง ตำเครื่องไว้เรียบร้อยเลยนี่ มีพริก หอมแดง ตะไคร้ นี่จ้ะ มา โอเค สิทอดเลยบ่ ใส่กระทะอันนั้นเด้อ ก่อนหน้ากระทะ เอิ้นหยังนะ ทำไข่เจียวให้ลูกเนาะ
นี่
เออ บ่ได้ล้างเด้อ ไปเบิ่งคลิปเขามา เขาบอกว่าแรกๆ ใช้ไฟอ่อนแม่นแน่ ทอดสองเทื่อ เทื่อแรกใช้ไฟอ่อน เทื่อสองใช้ไฟแฮงนะ ไปไสบ่ได้ก็มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินสู่พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ มื้อวานมื้อก่อนก็ไปไสบ่ได้คือกันพี่น้องเห็นบ่นี่ ทำค้างน้ำเต้าเนาะ แล้วก็แต่งนมงนม เอ้ย ต้นกล้วยบ่ ตัดใบต้นกล้วย ทำความสะอาดบ้าน จะตัดหญ้า บ่ได้ไปไสก็ถ้าจังหวะฝนหยุดก็ออกไปตัดหญ้ารอบบ้าน เพราะว่าหน้าฝนหญ้าสูงไวไว อาทิตย์หนึ่งต้องได้ตัด ตัดแต่งใบกล้วยให้เหลือต้นละสามสี่ใบ แต่ก็ทำค้างหมากน้ำเต้านี่จ้ะ เอาไม้มาทำ ขุดหลุมพาดๆ ไปแบบนี้แหละ ให้เพิ่นได้เลื้อยขึ้น แล้วก็ปลีกล้วยเฮาผู้สี่ห้าหวี เป็นรอบนี้เนาะ บางต้นสาวติ๊กก็ตัดมาทำเมนูเมื่อวานนี้แต่บ่ได้ถ่าย หมกหัวปลีใส่ไก่ เพิ่นว่าต้องทอดเทื่อแรกต้องใจเย็น
ใช่ ใจเย็น
ไฟอ่อน อ่ะ ให้บ่าวเคนทอดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนไฟแฮงเนาะ ว่ามันสิกรอบส่ำใด สาวติ๊กก็สิแกงหน่อไม้ส้มคือกันจ้ะ นี่เด้ ยังทอดรอบแรกอยู่เลยจ้า เดี๋ยวให้ทอดสองเทื่อ เทื่อสองจั่งไฟแฮง บ่าวเคนบั้งสองแบบเด้อจ้ะ มีบั้งแบบนี้กับอีกแบบหนึ่ง บั้งแบบถี่ๆ ส่วนแกงหน่อไม้สาวติ๊กเรียบร้อย แกงหน่อไม้ดอง ใส่เห็ดเผาะ แต่แกงใส่ผักกะแยะเด้อจ้ะ หรือหอมแย้ บ่แม่นผักอีตู่ บ่แม่นผักกะแยง เอิ้นว่าผักกะแยะ บ้านสาวติ๊กเอิ้นค่ะ หรือภาษากลางเอิ้นว่าหอมแย้ ภาคอื่นเอิ้นหยัง สาวติ๊กบ่แน่ใจ เอาภาษาบ้านเจ้าของเลยจ้ะ ผักอีแยะ ผักอีแยะ เพิ่นว่า หอมนี่ แกงหน่อไม้ส้ม คราวนี้ก็จะรอแต่ไส้กรอกแดงสุกกรอบ แล้วค่อยมาชิมรสนำกันเนาะจ้ะ เมนูยอดฮิต เห็นช่องไปทางไหนก็เห็นเพิ่นทอด เปิดไปทางไหนก็เห็นเพิ่นทอด คึดอยาก
ร้อยแล้ว
มันยังฮ้อนอยู่บ่ บ่าวเคน
ฮ้อน บ่ปานใดนะ
บ่ปานใดเนาะ น้ำจิ้มเต็มถ้วย น้ำจิ้มก็ซื้อเอาจ้ะ น้ำจิ้มลูกชิ้น ลองดู กรอบอยู่บ่
เอาตัวเย็นก่อน อันฮ้อน
อันไหนเย็น
ก่อน
คือบ่มีเสียงกรอบเลย
กรอบกรอบข้างนอกกรอบนอกนุ่มใน
เอา บ่าวเคนหั่นแบบนี้ค่ะมันบ่ถึงข้างใน หั่นบั้งถี่ๆน้อยๆแบบนี้
เพราะว่า
ทอดจนเปลี่ยนสี
มันกรอบข้างนอก
ต้องแบบนี้
แต่ข้างในมันนุ่มได้แต่ว่า
นี่มันยืดได้แบบนี้ ชิมแบบนี้ก่อน
ใช่ไหมอ่ะ
ผักชีลงไป โอ้น้ำจิ้มเลยแซ่บเนาะ
แซ่บเลย น้ำจิ้มก็แซ่บ จะ
บ่กรอบคือเขาเอ็ดปานใด มันเขากินเสร็จไหมเสียงกรอบๆเลยเด้ บางทีก็ว่า ใส่น้ำส้มสายชูเนาะ
ใช่น้ำส้มสายชู บางคนก็ว่าแช่น้ำส้มสายชู5 นาที บางคนก็ เอาไส้กรอกลงไปในกระทะไม่ต้องใส่ไฟ แล้วหยอดน้ำส้มสายชูลงไป
แบบมีหลายสูตร
นี่แหละสูตร
กินคือเก่า น้ำจิ้มเนาะ
มันก็กรอบข้างนอกใช่ไหม
แซ่บขนาดเลย
นี่ก็แซ่บเลยเหรอ
น้ำจิ้มเนืดๆ
กรอบเลยนะเนี่ย
กรอบอยู่ห่างบ่ถึงก็
กวบเลยแบบ เนี่ยพิเศษ ไอ้เป็นคือเขา ไอ้จะทำเนี่ย
แซ่บ
กำลังฮิต ต้องไหนก็หาเมนูนี่แหละไส้กรอก ไส้กรอกแดงทอดกรอบนี่แหละ
ลองแบบนี้ก่อน กินบ่ได้ดอกกินจัก สองอันพอ แป้งเลยนี่
ที่เขาเลือกใช้ไส้กรอกแดงเพราะแป้งมันหลายเนาะ มันทำเวลาทอดมันกรอบ
มีแบบเขาเป็นไฟเนาะหั่นเป็นเส้นๆ
หั่นเป็นเส้นๆอีก
เที่ยงนะพี่น้องเห็นบอกฝนยังแมะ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 แบบนี้ไปใส่บ่ได้เลย
ไม่ยุบเลย
จื้นเชอะแฉะเปียกถ้าสิไปหาอยู่หากินก็ได้
เออแช่
ถ้าว่าจะเอาแบบน้ำนองแบบได้ยามปลาเลยก็บอก
บ่มี เออแช่กับบโกดอกแต่มัน รินตลอดครับป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก จะว่าค่อยๆปล่อยๆก็บ่ถึงขนาดนั้น แต่ว่าแรงเลยก็บ่แรง กลางๆไปใส่ไม่ได้
พอดีไปใส่บ่ได้นี่ล่ะ
ที่ว่าในหมู่บ้านเงียบกริบเลยมันคนออก ขี่รถเลย
แทบจะเห็นรถเขารถออกนอนเห็นตัว
ใช่
แล้วก็เป็นแบบนี้มาหลายมื้อเลยได้
ท้องไร่ท้องนาบ่มีคนเลย
แกงหน่อไม้ส้มใส่เห็ดเผาะ น้องอดากินไข่เจียวเมื่อเช้านี้ก่อนไปโรงเรียนไปเรียนคือเก่าเสาร์อาทิตย์กะ วันนี้แหละเฮาว่าเฮาจะไปหาหน่อไม้ก็ไปบ่ได้เนาะบ่เคนเนาะ
ไม่ได้ ไม่ได้
ย่านเปียก เป็นหวัดเป็นไอย่านไข้ เพิ่นมันส่งไปแซ่บๆ แต่เลยเห็ดเผาะอยู่ หลายเป็นอาทิตย์แล้วได้ เขาใช้คำว่าไปไสบ่ได้แบบนี้ค่ะ
แม่น
มีเมื่อวานนี่แหละ ถามว่ามันหยุดให้หน่อยนึง
หน่อยนึง
กลับมามันก็ตกคือเก่า
เหมือนเดิม ฝนโหดขนาดช่วงนี้ แต่ละปีมันแรงกว่านี้ รุ่นปลาลงลี่เนาะ ช่วงนี้
อันนี้บ่แฮงฝนค่ะ พอดี พอดีหงุดหงิดนี่แหละ พอดีรำคาญนี่แหละพี่น้อง มาแมะ มาแมะ มาแมะอยู่แบบนี้ ริน
ตกทั้งวันทั้งคืนไง
คอมเมนต์พี่น้องว่าอยู่เหนือก็บ่เห็นพระอาทิตย์มาเป็นอาทิตย์คือกันแหละ บ่เห็นแสงแดดค่ะ ให้แฮงก็บ่แฮง แต่บางพื้นที่ก็แฮง
มันตกแรงๆ แล้วก็หยุดให้เราได้ไปทำมาหากิน ทำนู่นทำนี่ หรือว่าไปอย่าง
เฮ็ดเวียก
บางทีมันก็ให้มากกว่า ตกมาแรงๆ เลยแล้วก็หยุด ถึงเวลาค่อยตกเหมือน อันนี้เล่นตก
ถ้าเลือกได้อยากให้ตกกลางคืนเนาะ
แม่น ตกกลางคืน อันนี้เล่นตกทั้งวันทั้งคืนเลย แต่ก็บ่แรง ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่ พอดีเป็นหวัดเป็นไอช่วงนี้ ไข้หวัดใหญ่ก็ใช้ได้อยู่นะ ช่วงนี้เอาเรื่องอยู่นะ คือเป็นกันหลายอยู่
ทั้งหวัด ทั้งใหญ่ทั้งบ่ใหญ่ คือเป็นไข้นะ
ใช่
คือเป็นไข้ช่วงนี้ว่าง่ายไป
ใช่
มันใช้คำว่า บ่าวเคนสาวติ๊กก็ถือโอกาสพักผ่อนไปในตัว มันพักนานแล้วเนาะ
หลายวันแล้ว
ตกคู่มื้อแหม มันไปไสบ่ได้เลย
หลายวันแล้ว
ถ้าสิหาเมนูรอบเฮือนก็หา รอบเฮือนก็ยังหาคือเก่า แต่ว่าหากสิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งก็ โอ๊ย พี่น้องก็คือสิเบื่อ
มันหมดแล้วเนาะ ไม่รู้จะถ่ายอะไรแล้ว รอบบ้าน มันต้องออกไปข้างนอก
บ่ถ่ายแล้ว พร้อมเลย เอ็ดคือเก่าอะไร แต่ว่าบ่ถ่าย
แต่มัน
คือจะมาเฮ็ดเวียกตัดยงตัดหญ้า เอ็ดข้างหมากถั่วหมากแตง เฮ้ย ข้างน้ำเต้า เป็นนั่นเอ็ดนี่หั่นแหละ มันก็ ถ้าสิถ่ายอีกก็ โอ้ย ซ้ำซาก
น้องบอก เอ็ดข้างไปเอ็ดข้างเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอเพิ่นเป็นลูกเลยเนาะ
แม่น
ให้ต้นเต้นต้นเต้นเพิ่นแหละค่อยถ่ายอีก ถ้าเพิ่นมีข้างแบบนี้พี่น้องมันจะเป็นดก มาลุ้นกัน อิ่มแล้วที่สามสี่อันนะ
เอามักใหญ่เนาะ
กินได้
เอาเต็งเอามักน้ำจิ้ม แซ่บเนาะ
กินด้วยเฮ็ดเวียก
อยากกินหลายบ่ เปลืองบ่
เปลือง กินไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไปแล้ว
นึกว่ากินมันบ่หิวใช่หรอ อาทิตย์ก็เบิดพันครึ่ง
โอ้ย น่าเบื่อขนาดเลยเนาะ บ้านพี่น้องเป็นไดแน่ ตกคือกันบ่แบบนี้
รายงานพยากรณ์อากาศมาดู หากเฮาหำคนอยากไป คนอยากเลาะ เจออากาศแบบนี้เลยหงุดหงิดเนาะ มันไปไสบ่ได้อะนะ เปียก
ไปได้
เพิ่นตั้งใจแล้วเพิ่นสิไปเอาหน่อไม้มื้อนี้ค่ะ ตกเอ้ย ใส่แต่เมื่อคืน เมื่อวานก็ตกอยู่ ตกตกหยุดหยุด แต่มื้อนี้รู้สึกว่าสิยังบ่เห็นหยุดเลย ยังรินแม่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 อยู่เลย เห็ดเผาะอ่อนๆ เก็บไว้เดี๋ยวผม คิดไว้
ยังแซ่บคือเก่าได้ล่ะ เนาะ รู้วิธีเก็บแล้ว
แตะในปากเลย
รู้วิธีเก็บ รู้ที่หา ปีหน้าหามาเก็บไว้แบบนี้
<laughs>
แช่ฟรีซไว้แบบตอนอ่อนๆ น่ะเนาะ
แต่บ่รู้ปีหน้ามันจะออกอีกแบบนี้ คือปีนี้หรือบ่ ปีนี้ออกหลายอีหลีเด้
แม่น ออกบ่หลาย
ตลาดลาวยังมีขายอยู่เลย บอกเฮ้ย
ออกบ่หลายก็ยังพอให้ได้เก็บแหละ ป่าใหญ่อยู่แถวนั้นน่ะ พอได้กินอยู่
ตลาดไทยลาว ถ้าอุเทนเพิ่นยังมาขายอยู่เลย
ปีหน้ามันออกก็แบบนี้ ว่าไปคุมื้อจะอาทิตย์หนึ่ง เก็บตุนไว้ แช่ตู้เย็นเก็บไว้แน่นๆ
แม่น
แล้วกินยามมันบ่มีแบบนี้แหละ แซ่บ
บ่มีหยังเนาะ ยามหมดฤดูมันเฮาก็แช่ฟรีซไว้แบบนี้
ใช่ ใช่ เก็บไว้ได้
บ่ว่าจะเป็นหน่อไม้ก็มาถนอมไว้ บ่ว่าจะเป็นเห็ด มันออกแค่ฤดูเดียว ถ้ามันเซาออกก็คือเบิดเลยเราต้อง
เบิดเบิด
ฟรีซไว้อย่างเดียว หรือว่าถนอมด้วยหลากหลายวิธี คือเป็นหน่อไม้กะทั้งหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ถุงก็ว่าไป
เกี่ยวข้าวแล้วก็บ่มีหน่อไม้กินแล้วเด้ แบบนี้เบิดเลย
หน้าแล้ง
หน้าแล้งฮะ
หน้าแล้งนานเด้
ข้าวยามหนาวหน้าแล้งนี่ก็เรียบร้อย บ่มีแหละ
เอาโอเค ลาพี่น้องเลยจ้ะ บ่มีหยังหลาย คลิปนี้ ถ้าสิบ่ลงเลย ย่านพี่น้องถามหา พากันไปไสน้อ ก็เลยมาเฮ็ดเมนู พากันนั่งกินคุยเมาะๆ แมะๆ ไปเนี่ยแหละจ้ะ
ครับผม เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับ แล้วมาพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า